สวัสดีค่ะแอนเตอร์อยู่ที่เดิมเลยกับ Top สิบ Garage รถสวยรถคุณภาพดีไม่มีชนไม่มีน้ำท่วม และที่สำคัญนะคะมีใบรับการประกอบวิชาชีพรับรองด้วยนะคะ รถสวยรถดีให้นึกถึง Top สิบ Garage ค่ะ มาถึงตรงนี้บางคนแบบเฮ้ยอยากรู้แล้วว่ารถคันหลังนิสสันเนี่ยถ้าจะซื้อเนี่ยทำยังไงมีอะไรบ้าง เราต้องไปเจอคนนี้เลย สาวสวยแห่งที่นี่ค่ะ ขอเชิญคุณมิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คนเนี้ย
ไม่ได้เจอกันนาน <laughs>
ไม่ได้เจอกันนาน รถคันนี้เป็นรถอะไรเอ่ย
เป็น Nissan Sylphy เครื่อง หนึ่งจุดหก อี
เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก
เป็น CNG โรงงานนะคะ
แสดงว่าใช้สองระบบ
ใช่ น้ำมันก็ได้ CNG ก็ได้ประหยัดน้ำมันมากๆใช่
วิอันนี้ อันนี้ดี บางทีเนี่ยแอนเตอร์เนี่ยเป็นบ่อย ขับรถกลับบนทางด่วน แล้วน้ำมันหมดบนทางด่วน ชีวิต
<laughs> อันนี้คือสลับแก๊สได้
ถ้าขับคันนี้ช่วยเปลี่ยนโหมดสลับเป็นแก๊สได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ปลอดภัย
CNG แท้โรงงาน
จากโรงงานเลย อันนี้คือเขาเรียกว่าได้มาตรฐานจากโรงงานอยู่แล้วอันนี้คุณไม่ต้องกลัวปลอดภัยแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะปลอดภัย
ขออนุญาตราคาคันนี้
ได้ค่ะ อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ งวดเหมือนเดิม
ผ่อนแบบสบายๆเลยแปดสิบสี่งวดเท่าไหร่
แปดสิบสี่งวด ใช่ อยู่ที่ สี่พันสามร้อย บวก Vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์
พี ซี เอ็กซ์ ที่ผ่อนแพงกว่า
<laughs>
ผ่อนมอไซค์แพงกว่าคือ
ใช่ รถปีใหม่ด้วย
อันนี้เป็นปี
สองพันสิบห้า
สองพันสิบห้า เป็นปีใหม่
ใช่ค่ะ
เอาง่ายๆ
อืม
เดี๋ยวแอนเตอร์จะพาไปดูภายใน เริ่มดูจากห้องเครื่องก่อนเลย ขับไปทำงาน ก็ไม่ต้องกลัวแดดกลัวฝนแหละ
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันด้วย ภายในห้องเครื่อง เอี่ยมมาก
ห้าปี
ยังใหม่อยู่
ใช่ค่ะ
เงาวับแวบเลย เป็นรถมือเดียวหรือเปล่าคะ
แล้วต้องรักษามือเดียวค่ะ มือเดียวค่ะ
คือถอยมาจากห้างแล้วก็
ป้ายแดงใช่ใช่ค่ะ
มาที่นี่เลย นี่ระบบแก๊สจากโรงงานมันก็ค่อนข้างที่จะนี่นี่ค่ะ
ใช่เป็นรถแก๊ส ใช่ค่ะ
เห็นไหมเขาไม่ได้มีการแกะหรืออะไรเลย เพราะว่ามันจะมีรอย mark อยู่นี่
มีมาร์กไว้
มาดูรอบคัน เริ่มจากแม็กแหละ ถ้าคุณอยากจะเฮ้ยแม็กเดิมที่มา เขาเป็นผู้หญิงอะเขาก็ไม่ได้มีการ modify ไม่ได้มีการแต่ง แต่ถ้าแม็กอันเนี้ยเป็นแม็กโรงงาน
ใช่เป็นแม็กโรงงาน
คุณคิดว่าไม่สวย แต่อันนี้ก็น้องอันขอนะ เออ ก็ไม่สวย
<laughs>
แต่เปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้
ถ้าอยากจะได้แบบว่าสไตล์วัยรุ่น
อยากให้เปลี่ยนตรงไหนได้เลยพร้อมชุดแต่ง
อาจจะเป็นทีอีอาร์ อี
ใช่ ได้หมดใช่
ได้หมด น่ารัก
ทั้งแม็กชุดแต่ง
เปลี่ยนแม็กชุดหนึ่งหล่อเลยนะ ถ้าอยากให้ที่นี่เปลี่ยนไปเลยได้ปะ
<laughs> ได้เปลี่ยนให้เลยค่ะ
เปลี่ยนให้เลย
ใช่ เสร็จสรรพหมดเลย สวยวิ้งออกไปเลย ให้ลูกค้าบอกว่าอยากได้อะไร
อยากได้อะไร
ใช่ค่ะเขามาคุยกัน
ที่นี่จัดให้ ต้องขอดูภายใน เมื่อกี้เราดูภายในห้องเครื่องแล้ว ต้องดูภายในตัวรถ เพราะว่าเวลาเราขับรถ เราอยู่
เราอยู่ข้างใน
เราอยู่มันจะต้องสวยแหละ ยังไม่ได้ล้าง ยังมีรอยแบบเอ๊นิดนึงตามการใช้งาน
ใช่ นิดหน่อยตามการใช้งาน
แต่เดี๋ยวจะล้างให้
ใช่ค่ะ
แต่เบาะเนี่ยเขาแทบจะไม่ค่อยได้นั่งเลยนะ จริงๆ เออเบาะแสดงว่าไม่ค่อยได้นั่งเลยอะ เอี่ยมกว้างอยู่นะ นั่งสบาย
นั่งสบายมากค่ะ
สบายไหมนั่งสบายนะ เออ เหมือนเราแบบมีครอบครัวเล็กๆ คุณพ่อคุณแม่นั่งไป เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหลัง เป็นผู้หญิงอ่ะเขาจะดูแลช่วงล่างไม่เก่ง เดี๋ยวเราต้องดูมันต้องมีลงไปลอยบ้างแหละพี่เชื่อป่ะ
มีไหมคะ
ค่ะติดยากเลย <laughs> ยังเอี่ยมอยู่เออ
อันนี้เป็นถังแก๊สแต่ว่ามีปิดให้เพื่อความสวยงาม
เป็นถังแก๊สอ่าเขาก็จะต้องมีปิดทุกครั้งที่เราต่อภาษีเนี่ย
สแตมป์ไว้
มันก็จะต้องมีการตรวจสภาพตลอดทุกปีเครื่องมือครบ
ใช่ใช่
นี่ครบนะคะ
ล้ออะไร
อ่ามีล้ออยู่มีอุปกรณ์ อย่าไปเล่นมันเยอะนะ เห็นมันกัดเอา
อะไร
ไอเค พี่โก้คะฝากถึงพี่โก้ค่ะแอนเตอร์คุณคิดถึงพี่โก้เลยค่ะ หายไวๆนะคะเออไม่มีใครมาเล่นงานเลยอ่ะเออค่อนข้างจะเอี่ยมรถนี้
ค่ะ
ทวนราคาอีกหนึ่งครั้ง
สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ งวด อยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย บาท
อันนี้คือจัดเต็มไหม
เริ่มดาวสัก สิบเปอร์เซ็นต์
เริ่มดาวหน่อยเอาสักนิดนึง
ใช่เริ่มดาวสักหน่อย ใช่ สองหมื่น กว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทถึงก็ไม่ได้เยอะนะ
ไม่ได้เยอะใช่ค่ะ
สองหมื่นกว่าบาท
ผ่อนถูกลงด้วยถ้าคุณมีดาว
คุณดาวไปเถอะคุณได้รถแล้วคุณก็จะคุณจะผ่อนให้ถูกกว่านี้อ่าแล้วก็มาเลือกเอาเหมือนเดิมภาษี
ผ่อนถูกด้วย ก็ฟรีจัดโอนภาษีพรบอากรสแตมป์น้ำมันหนึ่งถัง อบโอโซน เคลือบพานุบ้าให้ และที่สำคัญถ้าลูกค้าอยากได้อะไรก็
ค่ะ
บอกเลย อยากได้ชุดแต่งรอบคัน หรือจะเปลี่ยนแม็กก็ได้
ค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจเดี๋ยวไปดูภายในในการขับขี่กันก่อนอ่าไปลองกันก่อนบ้าง
ลองกันก่อน
หรืออะไรเนี่ย
อยากรู้เลยพี่เราจะมารีวิวรถเราก็ต้องดูทุกซอกทุกมุมให้เขาว่าเอ้ยมันเป็นยังไง
ใช้ได้ไหม
มันดีไหมใช้ได้หรือเปล่าเพราะจะมาบ่นแอนเตอร์ที่หลังอะมันไม่ได้ไงวันนี้ต้องดูเป็นสองเท่าเพราะปกติแอนเตอร์จะมีพี่โก้ช่วยดู เออเราก็ต้องดูความละเอียดนิดนึง
อันนี้เป็น คิว ซี
ใช่ใช่ตอนนี้เป็น คิว ซี คิว เอ รวมอยู่นี่มีไฟ สองข้างไฟใช้ได้ แต่เปิดเพลงไม่ได้ค่ะอย่าถามว่าเพลงเพราะไหมนะคะเปิดไม่ได้นะคะในการสตาร์ททีแรกมันจะเป็นน้ำมันให้ก่อนพอเราใช้งานไปสักพักหนึ่งก็จะเป็นแก๊สให้แก๊สหมดก็
เป็นแก๊ส มีปุ่มไหม
มันก็จะมีปุ่มให้กดนี่นี่มี cruise control อยู่ที่พวง
มี cruise control
อยู่ที่พวงมาลัยไปเดี๋ยวเราไปลองกันสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ด้วยความที่เป็นรถแก๊สเขาจะวิ่งต่างจังหวัด
ใช่ บอกแล้วว่าคุณไม่ได้ดูรถคนเดียวว่าเฮ้ยเป็นรถแก๊สเนี่ยว่าความปลอดภัยทุกครั้งที่จะต้องต่อภาษีเนี่ยเขาตลอจะต้องดูก่อน
ตรวจเช็คตลอด
ใช่ตรวจเช็คตลอดว่าเฮ้ยมันมันอยู่ในที่รูปแบบที่สมบูรณ์ไหมมันพร้อมที่จะใช้งานได้ตลอดหรือเปล่าเพราะเขาต้องเช็คนะคะไม่ใช่แค่แบบว่าเฮ้ยเราดูแล้วขนส่งเขาก็ดูด้วยใช่ขนส่งเนี่ยเขาละเอียดกว่านะไม่ใช่อยู่ๆแบบว่าเฮ้ยจะต่อภาษีจะปล่อยให้ไปไม่ใช่นิ่มเลยแอนเตอร์บอกเลยนิ่ม
ขนส่งก็ดูอีกรอบหนึ่ง ปล่อยให้รถวิ่งได้ ช่วงล่างโอเค
ช่วงล่างโอเค เขาบอกว่าเวลาดูเนี่ยให้ดูพวงมาลัยดูในการเลี้ยวว่าเลี้ยวสุดแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะเราก็จะดูในการเลี้ยวว่าเลี้ยวสุดมันจะเป็นยังไง
อืม
ไม่มีเสียง อัตราการเร่งคันเร่งดีค่ะ แล้วเราก็ต้องเช็คเบรก ปึ๊บ ค่อยๆเบรก อ่า เบรกได้เบรก
น่ารัก
ไม่แกล้งอันเตอร์ไม่แกล้งอันเตอร์บอกแล้วอันเตอร์อันเตอร์จะไม่แกล้งคุณมิ้นแต่ถ้าเราอะตกใจแบบเฮ้ยเราเจอแล้วเราเราตกใจเบรกอันเนี้ยคืออีกเรื่องหนึ่งเฮ้ยเบรกดี
ไม่หัวทิ่ม
อันนี้ถือว่าเบรกดีหนึบอยู่
เนิบเนิบ
ก็คือบางบางทีผู้หญิงขับรถมันอาจจะมีตกใจบ้างแตะเบรกแต่คืออันเนี้ยแตะเบรกมันก็อยู่ อันนี้ถือว่าดีค่ะฟิล์มยังใช้งานได้อยู่ ดีเงียบสบายเสียงองค์เสียงแอร์ค่อนข้างที่จะโอเค ถ้าใครสนใจค่ะคุณมิ้น เบอร์โทรศัพท์โทรมาได้เลย
หรือไลน์มาก็ได้นะคะตอบตลอด
ค่ะ อ่ะ ไลน์มาก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าเวลางานละกัน ถ้าเที่ยงหรือไลน์ทิ้งไว้ก็ได้ คือไลน์เนี่ย ถ้าเราเห็นเราก็จะตอบ อ่ะเอาอย่างนี้
ใช่ค่ะ
คือเอาง่ายๆ หรือโทรมาถ้ารีบกลัวรถจะไม่อยู่แล้ว โทรมาได้เลยเพราะว่าคันนี้ราคา
โทรมาก่อน
สองแสนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะถูก
ไปไวแน่นอน
ไปไวแน่นอน แล้วก็ผ่อนเนี่ยสบายมากสำหรับแบบว่าเฮ้ยคนที่เพิ่งเพิ่งเริ่มทำงาน ผ่อนสบายๆ คุณขับรถไปทำงาน หนึ่ง คุณไม่ต้องกลัวแหละว่าคุณไปทำงานแล้วจะต้องมีโอมีกลับดงกลับดึก คุณมีรถส่วนตัวคุณไปไหนก็ได้ แล้วผ่อนสบายๆแบบนี้ สี่พัน นิดๆ ถือว่ามันสบายมาก มันก็ค่อนข้างจะไปไว ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ แล้วรถที่นี่บอกเลยการันตีของเขาคือรถ
การันตี ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเราไม่มีถ้ามีเราซื้อคืนทุกกรณีแน่นอนค่ะ
ที่สำคัญเนเตอร์ชอบมาก ซื้อคืนทุกกรณีที่เจออย่างที่คุณมินพูดมา
ใช่ค่ะ
ใช่ ซึ่งในการตัดสินใจบอกเลยรถที่นี่มาไวไปไว
ไปไว
คุณก่อนมาคุณต้องโทรมาก่อนอ่าแล้วราคาที่นี่ในการที่เขาจะคัดสรรรถเข้ามาเนี่ยหนึ่งเขาเลือกสภาพแหละสวย อันนี้แทบจะไม่ได้บิ้วอะไรเลย
มาเดิมๆใช่
น้อยมากมาเดิมๆเลยก็คือสภาพนี้
ล้าง
ก็แค่ล้าง แต่ถ้าอยากได้อะไรแต่อันเนี้ยที่แอนเตอร์ไม่ชอบเนี่ยคือแม็กคันนี้แอนเตอร์บอกเลยแอนเตอร์ไม่ชอบแม็กแต่ถ้าคุณอยากจะแบบเฮ้ยวัยรุ่นนิดนึง อยากขับไปแบบจะมาเปลี่ยนเป็น ที อี ซี อี
ได้เลยบอกเรา
บอก
จัดการให้
เดี๋ยวทางคุณมิ้นจัดการให้ที่ไหนเราก็ไปส่ง
ไปส่งหมดค่ะ
ใช่อ่ะเอาง่ายๆรีบโทรมาก่อนมาโทรมาก่อนนะคะเดี๋ยวคันนี้จะไม่อยู่แล้ว ชอบอ่ะ